มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ บริเวณทางด้าน หน้าของร้านนี่จะมี บริเวณที่ลมมาลงบนหลังคาเสียหายไปเยอะมากครับทางด้านหลัง จะเป็นลักษณะของลมพายุงวงช้าง แล้วก็หมุนจากในอ่าวเข้าไปสู่ ตามลำคลองแล้วก็ผ่านหมู่บ้าน เออ ขึ้นกระตกไม้เหรอ เออ เออ นักน้ำไม้เหล่านี้ <laughs> นักน้ำ นั่นแหละก็บอกแล้วอ่ะ ครับ นั่นแหละ ใช่ สองอัน ไม่อะ โอ้วัวนั่นมาแต่ก้อนไม้มาแต่ว่า เออ เออก้อนเปล่า อย่าตั้งแต่อย่าตั้งแต่อ๋อไม่ปลื้มไม่ปลื้มมันอย่างกินนะมันอย่างกินเลย ไม่อะลูกอมเร็วแต่ลูกอมไม่เด็กตอนเนี่ยเรื่องเด็กจะไปใกล้ล่มลาวก็ไม่ใช่ไปใกล้พักลาวไอ้ทิ้งเลยนะไปใกล้เลยว่ะเอออย่าเข้า <laughs>
เดี๋ยวที่หัววิตามินซีให้กินคนละเม็ดพ่อ
วิตามินซีอย่ากินหมากกินหมากมันขี้รั่ว <laughs> เออ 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 เอา อะไรเอออะไรคนเม็ดก็อมอย่าเอออมอย่ากลืน อมไม่ถึงควันก็ไม่พุ วิตามินซีอันควันก็ไม่พุ เออ จับพร้อมกันเลยเห็นไหม ท่อนที่สี่ ท่อนที่สี่